สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็มีความรู้มาให้อีกแล้วนะครับผมเกี่ยวกับผู้หญิงไทยนะครับที่อยู่กินที่ประเทศไทยนะครับกับสามีเป็นคนอังกฤษเนาะแล้วก็ มีลูกนะครับแต่ลูกเนี่ยคือลูกของคนเก่าแล้วก็ให้เป็นลูกของคนใหม่แล้วก็อยากได้พินัยกรรมอยากได้ช่วยเหลือเรื่องบุงเรื่องบ้านหลายๆอย่าง เอฟ ซี เดี๋ยวมาฟังกันครับว่าเป็นไงบ้างวันนี้ขอโทษนะครับเสียงแหบนิดนึงนะครับเพราะว่าทำงานเยอะพูดกับลูกค้าเยอะต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมมามาฟังความรู้กันครับผม สวัสดีครับผม
ฮัลโหลดีค่ะ
ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับผมเราให้ความรู้คนไทยในต่างแดนนะครับอ่ะอธิบายให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้างครับผม
สวัสดีค่ะ เอ่อ คือ สามีค่ะไปทำงานอยู่ประเทศคูเวตค่ะ แล้วก็ได้อ่า
อืม
ประสบอุบัติเหตุทางสมองนิดนึงอะค่ะ
อืม
แล้วก็ทำให้สมองเสื่อมจำไม่ได้ ก็เลยต้องกลับไปบ้านบ้านเกิด
อืม
ที่อังกฤษ
อืม อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ทีนี้ เราก็อยากรู้ค่าเลี้ยงดูอะค่ะ ว่าบริษัทจ่ายยังไงบ้างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสามีไม่สามารถพูดอะไรได้เลย
เขาเป็นเกี่ยวกับกระทบกระเทือนสมองใช่ไหมครับผม
ค่ะ
โอเค
เป็นเหมือนสโตรก
คืออย่างนี้ผมได้ผมได้ตรวจสอบนะตอนนี้คุณบอกผมว่าสามีคุณอ่ะได้ไปรับการรักษาเขาเคยอยู่ที่เมืองไทยมาก่อนไหมกับคุณไหมหรือว่าไม่เคยอยู่เลย
ค่ะ เคยค่ะ เคยอยู่ประเทศไทยค่ะ
อ่าแล้วเขาเคยซื้ออะไรให้คุณไหมที่ประเทศไทย
มีค่ะ มีคอนโดค่ะ
โอเค
มีคอนโด สามที่ค่ะ มีรถ
อืม โอเค
ค่ะ
ที่เราพูดเดี๋ยวผมจะบอกอธิบายให้ฟังอะไรเป็นไงบ้าง เอฟ ซี ฟังด้วยนะครับผม แล้วตอนที่เขาทำงานคูเวตเขาเกิดอุบัติเหตุทางสมองเลยต้องกลับที่ประเทศอังกฤษรักษาตัวที่นั่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคคุณไม่ได้เจอ
ครอบครัวก็มารับไป
คุณมีลูกกับเขาใช่ไหมแต่ว่าเป็นลูกแบบว่า ยังไงอธิบายฟัง
ค่ะ มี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 ลูกหนึ่งคนค่ะ ก็ให้เขาเป็นเป็นพ่อค่ะ
เป็นพ่อเหรอ
ให้อ่าเขาเป็นพ่อในใบเกิดอะค่ะ
โอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
ครับผม เนาะเราไม่ต้องบอกชื่อนามนามสกุลอะไรทั้งสิ้นนะเราไม่ให้ความรู้คนไทยเนาะนะครับผมคิดว่าสิ่งนี้สิ่งที่คุณทำอ่ะเป็นความรู้ประสบการณ์สำหรับคนไทยนะครับโอเคหลังจากนั้นปุ๊บคุณได้ส่งเอกสารให้ผมตรวจสอบ
ค่ะ
ที่ประเทศอังกฤษ ถูกต้องไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ
ผมได้ตรวจสอบแล้วแล้วฟังดีๆนะครับคือการตรวจสอบอ่ะสามีคุณได้ไปพักอาศัยกับรัฐบาลที่เขาดูแลอยู่ โอเคใช่ไหมครับผม เนาะอันดับแรกคือตัวนี้แล้วสองบริษัทผมติดต่อไปแล้วนะครับเขาไม่ติดต่อเลยแต่ว่าผมติดต่อทางของหน่วยข้าราชการของอังกฤษว่าสามีของคุณอ่ะได้ทำงานที่จุดนี้จุดนี้จุดนี้บริษัทนี้ที่คูเวตแล้วทางประเทศอังกฤษอ่ะทางหน่วยข้าราชการเขาไม่โง่ครับเขาก็ติดต่อไปทางที่นั่นเรียบร้อยแล้วก็ขอโอนเงิน
ค่ะ
ค่าเลี้ยงดูประมาณสองปีเพราะว่าทางประกันที่นั่น ทางประกันที่นั่นนะครับผมเขาจ่ายให้แค่สองปีเท่านั้นเองโอเคไหม
อืมค่ะ
เนาะจ่ายแค่สองปีเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้แฟนคุณป่วยไม่สบายกี่ปีแล้วครับ
อ่าประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ
เท่ากับเขาต้องจ่ายอีกหนึ่งปีทางประกันต้องจ่ายสามีคุณอีกหนึ่งปีจากนั้นปุ๊บ
หนึ่งปีหนึ่งเดือน
คนที่รับผิดชอบก็คือ ทางรัฐบาลของประเทศอังกฤษ
อืมค่ะ
ส่วนคุณนั้นน่ะคุณได้แจ้งไหมสามีคุณได้แจ้งไหมว่าคุณได้มีลูกกับเขาที่ประเทศอังกฤษ
ยังค่ะเพราะว่าจดทะเบียนที่ไทยค่ะ
ปัญหาคือว่า จดทะเบียนที่ไทยแต่เป็นลูกเขาหรือเปล่าเอาเอาตรงๆนะเป็นลูกเขาไหม
ไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้เป็นค่ะ
โอเคถ้าไม่ได้เป็นลูกของเขาเนี่ยครับผมก็ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะฝั่งนู้นน่ะนะครับผมถ้าเราจะยืนยันว่าให้ลูกคุณเนี่ยเป็นคนอังกฤษต้องตรวจ ดี เอ็น เอ หรือเขายอมรับเป็นบุตรบุญธรรมนะตาม ในในเอกสารต่างๆของทางรัฐบาลของอังกฤษอันนี้เป็นสิ่งที่ยากมาก สามารถทำได้ไหมได้แต่ยากมาก อันนี้บอกไว้ก่อน นะครับผมยาก
ค่ะ
ตอนตอนตอนนี้เขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วใช่ไหมครับผม
ตอนนี้คือก็คือต้องรอทางครอบเวลาครอบครัวไปเยี่ยมทีนึงเขาก็โทรมาหาทีนึงอย่างเงี้ยค่ะโทรโทรให้เห็นหน้ากันอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเป็นสโตรกเป็นเป็นเหมือนที่เขาเป็นเนี่ยคือมันเลือดมันไม่ไปเลี้ยงสมองเต็มที่อะค่ะก็เลย
อ๋อ
พูดไม่ เหมือนมันเสียไปซีกนึงอะค่ะ
อืมเข้าใจเข้าใจ
เสียไปซีกนึงแล้วก็จะพูดขัดขัดนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็จะรวบรวมคำพูดให้ให้ทางครอบครัวเขาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยผ่านทางครอบครัวแต่ตัวเขาอะไม่ได้อ้าปากเลย ที่หนูเห็นนะไม่ได้อ้าปากเลยแต่ได้แต่แบบมอง เหมือนรู้สึกอะค่ะแต่ว่า
คือ อืม
พูดออกมาไม่ไหวอะค่ะ
เข้าใจ
จากลักษณะค่ะ
ผมแล้วเขาเขาต้องการให้คุณไปที่ประเทศอังกฤษไหม
ทางครอบครัวอยากจะให้ลูกไปเรียนที่ประเทศอังกฤษค่ะ
อืม
อยากอยากให้เพราะเขาบอกว่าที่นู่นก็มีเรียนฟรีแล้วก็อาจต้องมีจ่ายบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า อยากให้ไปอยู่นู่นเพราะว่าเขาไม่อยากให้ สามีมาอยู่ที่ไทยอะค่ะเพราะว่าเขากลัวดูแลไม่ดี เขาก็เลยอยากให้เราไปอยู่ที่นู่นกันแต่ว่า
แล้วคุณแน่ใจเหรอว่าคุณฟังผมนะคุณแน่ใจถ้าเขาบอกให้ไปอยู่ที่นั่น
หนูก็มีความเครียดไง ค่ะ
แล้วเขาไม่ทำไมไม่ทำใบรับรองเชิญคุณไปอยู่ที่นั่นน่ะไปเรียนหนังสือไปลูกชายคุณอ่ะแล้วคุณอ่ะ
ค่ะ เขาก็ตอนนี้เขาก็เหมือนจะเชิญไปประมาณสัก เดือนนึงก่อนอะไรเงี้ยสองอาทิตย์ลองดูก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าติดที่ว่าตอนนี้ลูกทำพาสปอร์ตไม่ได้คือหนูว่าต้องบินไปคนเดียว แต่ลูกอะผ่านพาสปอร์ตยังไม่ผ่านเพราะว่าอายุน้อย
คุณฟังผมนะ
ค่ะ
คุณฟังดีๆและ เอฟ ซี ฟังผมด้วยนะครับผม คือตอนนี้คุณบอกครั้งแรกว่า คุณมีเทาเอ่ออะไรนะคอนโดสามสี่ที่ ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
และตามกฎหมายอ่ะนะครับผมเป็นชื่อของคุณคุณได้ แต่ตามกฎหมายของประเทศอังกฤษและโซนยุโรป เขาเป็นคนโอน เขาต้องได้ ใครเป็นคนจ่ายเงินให้ สามีคุณใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าคุณไปที่นั่น เขาบีบบังคับคุณให้บอกเธอเซ็นนะเนี่ยคอนโดมีมงมีบ้านนะเพราะผมบอกทุกครั้งว่าเงินไม่เข้าใครออกใคร
โอ้ยจะเป็นของเขาเหรอคะ
ก็คือมันสามารถที่ถ้าสามีตอนนี้เป็นมรดกอยู่
ครอบครัว
เอ้ยยังไม่ใช่มรดกสามีภรรยาทำอะไรไม่ได้แต่เมื่อสามีของคุณตายปุ๊บ นะครับผมถามก่อนว่าชื่อเป็นชื่อของใคร คอนโดเนี่ยชื่อของใคร
ชื่อ ชื่อร่วมค่ะชื่อร่วมสองคนสามีกับหนูค่ะ
นั่นแหละคือปัญหา นั่นแหละคือปัญหา ว่าเป็นชื่อร่วมตอนนี้คุณทำอะไรทำได้เลย เดี๋ยวผมจะมีทนายให้คนหนึ่งอยู่แถวไหนคุณอยู่แถวไหน
อยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือว่าเหมือนต้องฟ้องหย่าร้างแล้วบ้านหลังนี้ก็คือเป็นของคุณไปเลย ไอคอนโดอ่ะ
ไม่ เออคอนโดสามที่น่ะ
คอนโด
ชื่อรวมทั้งหมดเลยอ่ะสามสองคนนะคะ
ใช่ นั่นแหละเพราะว่าพอเขาไม่มาแล้วอ่ะแล้วถ้าคุณไปที่นั่นอ่ะแล้วตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่เอาตรงๆนะถ้าเขามีชีวิตอยู่อ่ะทุกอย่างไม่มีปัญหา แต่ถ้าไม่มีชีวิตแล้วเป็นสมบัติ
ค่ะ
คุณเข้าใจไหมเป็นสมบัติ เป็นสมบัติ
ญาติพี่น้องเขาเกี่ยวด้วยเหรอคะ
อ้าวเป็นญาติพี่น้องก็ต้องมีสิทธิ์อ่ะ เขามีลูกติดไหมครับ
ก็คือ ไม่มีค่ะไม่ไม่เคยแต่งงาน
ฮะ ก็คือยังไงตามกฎหมายของต่างประเทศน่ะญาติพี่น้องเขามีสิทธิ์อยู่แล้วพ่อเป็นญาติของเขาเขาบอกอ่ะฉันจ้างทนายที่เมืองไทยนะแปลเงินนี้เพราะเป็นเงินของครึ่งหนึ่งอย่างน้อยเขาได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สามีใช่ไหมคะ
จากคอนโดของคุณ
โอ้
คุณก็ต้องขายคอนโดให้เขา แล้วเขาบอกว่าให้คุณไปที่นั่นสองอาทิตย์สามอาทิตย์ไปเพื่ออะไร อันนี้คือคำถามของผมนะไปเพื่ออะไร
ค่ะ ไปเหมือน เหมือนแค่ไปเที่ยวก่อนอะไร
ไปเขาเตรียม เขาเตรียมให้คุณเซ็นหรือเปล่า
หนูก็คิด <laughs> หนูก็คิดว่าเขาอยู่ดีๆเขาก็มาปีหนึ่งผ่านมาอยู่ดีๆมาบอกชวนไปอังกฤษหนูก็คิดเหมือนกัน
ถ้าคุณไปคุณรู้ไหมลูกค้าผมอะตอนนี้ที่อยู่ประเทศอังกฤษอะกลับมาเมืองไทยเขาเป็นบ้าเลยนะคือสติสตังไม่มีแล้วอะเพราะโดนกดดันจากสามีจากดันจากครอบครัวของสามีมาก
อืม
แล้วถ้าคุณไปที่นั่นคุณมีใครดูแลล่ะ ที่อยู่พักอาศัยถ้าเขาบอกเธอเซ็นนะเธอต้องเซ็นนะ
ไม่มีหนูก็ไม่ค่อย ไม่กล้าไป
พอเซ็นเรียบร้อยปุ๊บเขาเขียนออนไลน์คุณอ่านเป็นไหมภาษาอังกฤษภาษาข้าราชการคุณอ่านเป็นไหม
ไม่ ไม่ได้เลย
เอฟ ซี ได้ยินชัดใช่ไหมว่าชัดไหม เอฟ ซี สำเนียงผม
แล้ว เขาเขาเป็นตำรวจด้วยน้องชายเขาอะ
แหบๆนิดนึง อ่า เป็นตำรวจด้วย
เป็นตำรวจ
เสร็จโจรเรียบร้อย ผมแนะนำนะ
เป็นตำรวจอังกฤษ
ผมแนะนำให้คุณขึ้นศาล
ค่ะ
ขอหย่าร้างแล้วขอสิทธิว่าเขาเป็นให้คุณด้วยความเสน่หาบ้านทุกสิ่งอย่างผมแนะนำอย่างนี้อย่างเดียวอย่างอื่นผมไม่แนะนำ
ระหว่างที่เขายังไม่เสียชีวิตใช่ไหมคะ
ระหว่างที่เขายังไม่เสียชีวิตแนะนำให้ทำอย่างนี้ เดี๋ยวเรื่องทนายค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมหาทนายให้
อันนี้เรา อันนี้เราจะได้เต็ม ประมาณเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คะครึ่งหนึ่งหรือว่าจะได้
ถ้าคุณไม่ทำตัวนี้เป็นของเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะน้องชายของเขารับรองการันตีมันรู้อยู่แล้ว ยิ่งเป็นตำรวจที่ประเทศอังกฤษมันรู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผมผมไม่แนะนำไม่นำไม่แนะนำให้คุณไปที่นั่น
ค่ะ
ผมแนะนำให้คุณขึ้นศาลที่ประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็ฟ้องศาลว่าขอหย่าเลย
อย่าล้างขอหย่า
แล้วทุกอย่างเป็นข้อ อ่าเป็นข้อยุติว่าเขาให้ด้วยความเสน่หาเพราะประเทศไทยมีมีกฎข้อนี้นี่ เขาซื้อให้ฉันด้วยความเสน่หา
อ๋อ
ถูกต้องไหม
ศาลเขาจะว่าอะไรไหมคะเพราะสามีป่วยอยู่มาขอ
ก็ต้องดูครับผมก็ต้องดูครับต้องผมจะเดี๋ยวผมจะหาทนายให้คนที่กรุงเทพแล้วกันก็ต้องดูเหมือนกันไงเป็นไงบ้าง แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ผมก็แนะนำให้ให้หย่าร้างกับเขาไปถ้าคุณอยู่ที่นั่นถ้าเขาเสียชีวิตน่ะเร็วด่วนที่สุดแต่ถ้าคุณไม่ทำอย่างเงี้ย อันนี้คือ question mark ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เขาจะมาแบ่ง
จากนั้นจะเป็นสมบัติละสมบัติญาติพี่น้องมีสิทธิ์ที่เข้าเกี่ยวเข้ามาข้องเกี่ยวคุณดูไลฟ์สดผมบ่อยๆไหมว่าสามีเสียชีวิตปุ๊บญาติพี่น้องมาขอสมบัติคืนอ่ะเคยดูไหม
เคยดูแต่ไม่คิดว่าจะมาเจอด้วยตัวเองแล้วเนี่ย ค่ะ
แล้วคอนโดหนึ่งอ่ะมีมีราคาประมาณเท่าไหร่
คอนโดรวมกันน่าจะประมาณสัก ถ้าซื้อประมาณสิบสามล้านได้ค่ะ
สิบสามล้าน
ไทย ค่ะ ประมาณสิบสามล้าน
สิบสามล้านคุณเก็บไว้เพื่ออนาคต
ที่ตอนตอนที่ซื้อนะคะ
ตอนนี้ขึ้นแล้วอาจจะเป็นสิบเจ็ดสิบแปดผมคิดว่านะ
ค่ะ เป็นไปได้
ให้คุณให้คุณน่ะให้คนขึ้นศาลดีที่สุด
ค่ะ
นะครับผม เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ ขอหย่า ค่ะ อืม
เขารู้อยู่แล้วแล้วจะเป็นตำรวจที่นั่นอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่าเออมาที่นี่ปุ๊บฉันบังคับเธอให้เซ็นนะมาขู่ขันขู่ขู่ขู่ตลอดไม่ต้องไปที่นั่น แล้วก็เดี๋ยวผมจะดูทนายให้ที่ประเทศไทยคนหนึ่ง
น่าจะไม่ค่อยปลอดภัย ค่ะ
ให้เดินเรื่องขึ้นศาลซะตัวนี้
ค่ะอันนี้เขาต้องรับทราบไหมคะถ้าเราจะมาขอหย่าเนี่ยเขาต้องรับทราบใช่ไหมคะ
ก็แล้วแต่เราเราเดินเรื่องด้วยเสน่หาณตอนนี้เราเดินอย่างเดียวผมไม่รู้จะรับทราบเดี๋ยวทนายทางเมืองไทยจัดการเองเขาก็ต้องส่งไปให้ทางทางสถานทูตต่อไปที่อังกฤษอังกฤษว่าฉันขอหย่าร้างเขาไม่มาตามกำหนดก็หย่าร้างจบเท่านั้นน่ะ
ที่ ที่ อ่า
คนที่พิพากษาก็คือประเทศไทยไม่ใช่อังกฤษ คนละประเทศแล้ว
อืมอันนี้เราอยากเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะไหลไปหาทางครอบครัวเขาอะเพราะว่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องจากนั้นปุ๊บคุณก็เป็นของคุณละ
อันนี้สมบัตินี้ก็
จบละเท่านั้นละ
ใช่
แล้วก็ขอสิทธิ์เป็นผู้รับ
ซื้อมาสิบปีได้แล้วอะค่ะ
ขอสิทธิ์เป็นผู้รับดูแลเด็กคนเดียวลูกคุณอ่ะจะได้เซ็นทำตรงนู้นทำนี่ได้ไม่ต้องรอพ่อเขา เพราะตอนนี้คุณก็ต้องรอทุกอย่างยังไงคุณก็ต้องไปหาทางศาล
ค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย
ฮะขึ้นศาลอย่างเดียว
พัส ติดหมดเลยอะติดหมดเลยที่อะไรก็ติดหมดทำอะไรไม่ได้
ขึ้น ขึ้นศาลอย่างเดียว นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดและทำ
ค่ะ
โอเคไหมอย่างอื่นผมไม่แนะนำให้ไป
โอเคค่ะ ค่ะ
ผมไม่แนะนำให้ไปหาศาล
เพราะเพราะเพราะหนูเอะใจไง เอะใจว่ามาชวนไปทำไมแล้วทำไมต้องบังคับให้เด็กไปด้วยในเมื่อหนูก็บอกว่าทำพาสปอร์ตไม่ได้เขาก็พยายามว่าให้ออกอังกฤษเดี๋ยว ถ้าเราถ้าเราใช้พาสปอร์ตอังกฤษได้แล้วอะเราก็เข้าไทยไม่ได้อีกเพราะว่าเราถือออกถืออังกฤษออกเข้าก็ต้องใช้ไทยไอ้ถ้าเข้าก็ต้องใช้อังกฤษแล้วก็ลูกก็เท่ากับว่าลูกเหยียบประเทศไทยได้สามสิบวันเองค่ะ อันนี้อันนี้หนูถามทำที่พาสปอร์ตมา
เอาเอา อยู่ที่เมืองไทยจบโอเคไหม
ใช่
อย่างน้อยคุณก็มีสิบเจ็ด สิบแปดล้านที่เมืองไทยยังอยู่ต่อได้ ไม่มีก็ขายไปซะสักหลังนึง คุณคุณก็ยังมีอนาคตอยู่ที่เมืองเทศไทยถ้าคุณกลับกลับไปที่ประเทศอังกฤษคุณโดนแน่
ค่ะ
คุณจำไว้นะคำนี้นะ เอฟ ซี ด้วยนะเงินไม่เข้าใครออกใคร
ค่ะ
ทุกครั้งที่ผมไลฟ์สดอ่ะมีแต่เรื่องเงินเมื่อวานก็หกสิบ ห้าสิบล้านหกสิบล้าน แกก็ไม่รู้ว่าแกมีเยอะแกก็อ่านไม่ค่อยเป็นใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ
ค่ะ
พอผมมาอ่านปุ๊บโอ้โหได้แปดแสนได้อีกห้าแสนล้านกว่า
ค่ะ
จำนวนห้าสิบ ห้าสิบกว่าล้านแต่แกไม่รู้เรื่องเลยว่าจะได้อะไรจากสามีพอจากนั้นปุ๊บลูกมาปุ๊บไม่มีสิทธินะแต่ลูกมาบีบบังคับ ว่าต้องทำนู่นทำนี่ทำนี่ผมเลยไปช่วยแกเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นผมบอกไว้ก่อนว่าเงินไม่เข้าใครออกใคร
ค่ะ
ถ้าคุณมี
อันตราย
ถ้าคุณมีทนายที่ไว้ใจก็ทำทนายที่ไว้ใจถ้าคุณไม่มีก็บอกผม
ค่ะ
เอาไปตัดสินใจ
แต่ว่าอันนี้ที่ดินก่อนสมรสนี่เขาไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เพราะที่ดินไม่ได้อยู่แล้ว
คือยังไงคุณต้องขึ้นศาลอยู่แล้วขึ้นศาลไปปุ๊บแล้วก็บอกว่าขอเป็นผู้รับดูแลบุตรเป็นผู้เดียว
ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างพูดด้วยความเสน่หาจบเข้ามาไม่ได้หรอก เขาให้ลูก
งั้นก็
เดี๋ยวทนายเขารู้เองจะทำไงที่ประเทศไทย ทนายเขาฉลาดอยู่แล้วพวกนี้เรื่องพวกนี้ด้วยความเสน่ห์เขาฉลาดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เพราะ เพราะว่าตอนที่แฟนตอนที่เขาโทรมานะแฟนหนูร้องไห้อย่างเดียวเลยนะแต่ไม่พูดหนูมองหน้าเขาเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ร้องร้องร้องเพราะว่าเวลาหนูจะพูดอะไรหน่อยน้องเขาก็เอาโทรศัพท์
ก็นั่นแหละ
แบบหันหันไปทางอื่นละ คือหนูก็เอะใจเหมือนกันเพราะหนูยังไม่ได้คุยกับเขาไง นั่นร้องอย่างเดียวไม่พูดเลยอ่ะหนูก็เริ่มเอะใจเหมือนกัน
ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้ผมบอกว่า ไอ้พวกปิง ผมบอกไอ้พวกปิง
เหมือนเหมือนแฟนหนูเขารู้ตัวหรือเปล่าว่าน้องเขาจะทำแบบนี้กับหนูเขาก็เลยแบบว่า
รู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้วว่าน้องชายเอาเงิน
ร้องไห้ เออว่าว่าเขาต้องทำอย่างนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มีบ้านที่อังกฤษด้วยก่อนหน้านี้เพิ่งขายไปได้ปีเดียวเอง
<coughs>
แล้วทีนี้ ฝากพ่อขายเหมือนแบบเป็นชื่อพ่อหรืออะไรเนี่ยค่ะแล้วก็เงินก็ไม่ได้มาที่ไทยเลยมาที่ไทยแค่สองสามล้านเองบ้านขายได้ตั้งเป็นสิบล้าน
เข้าใจครับเข้าใจแต่คุณก็ได้สองสามล้านไปแล้วก็พอแล้วตอนนี้ขึ้นศาลอย่างเดียว
อยู่ที่แมนเชสเตอร์ เขา เขาก็เลย เขาก็เลยเคยบอกว่าน้องเขาอะหิวเงินเขาเคยพูดกับหนูตอนที่เขายังไม่ป่วยอะหนูหนูก็เลยเริ่มระแวงน้องเขาตอนเนี้ย
ถูกต้อง ฮะ
น่าจะเป็นอย่างอย่างอย่างที่ว่าค่ะอย่างนั้น
ผมแนะนำให้ชิ่งขึ้นศาลก่อนเพราะตอนนี้ถ้าคุณไม่ขึ้นศาลนะคุณได้แล้วสิบหกสิบเจ็ดล้านพอแล้ว นะครับคนอื่นบ้านที่ประเทศไทยยังไม่มีหนึ่งล้านเลยแต่คุณมีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณต้องการขายก็บอกผมเดี๋ยวผมช่วยขายด้วยไม่เป็นไร
แต่ <laughs> ได้ค่ะ
เท่านั้นแหละสิ่งไหนที่ช่วยได้ก็ช่วยไป
เดี๋ยวฝากขายด้วยค่ะตอนนี้น่า ห้องนี้ได้ละสิบล้านค่ะ ก็ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
นั่นแหละ
ค่ะเดี๋ยวคุยกับทนาย
ผมแนะนำแนะนำให้คนชิ่งขึ้นศาลก่อนแล้วก็เป็นผู้เราเลี้ยงเด็กผู้เดียวลูกบุตรผู้เดียวดีกว่าเพราะตอนนี้คุณทำอะไรก็แย่ไปหมดแล้วตอนนี้ทุกอย่าง
ค่ะ ใช่เพราะว่าบริษัทก็ไม่ได้โอนเงินอะไรมาให้หนูเลยหนึ่งปีแล้ว ทางครอบครัวก็ไม่ได้ให้เงินเขาแค่บอกว่าเงินหมดแล้ว
เงินมันเข้าไปที่คุณเข้าใจไหมเมื่อเขาเข้าไปทางหน่วยข้าราชการหน่วยข้าราชการของประเทศอังกฤษเขาก็ยึด
ไม่บอกยอดด้วย ค่ะ
เพราะตอนนี้คนสามีของคุณไม่มีเงินแล้วที่ประเทศอังกฤษอ่ะเพราะว่ามันเป็นบ้านพักคนชราไงเขาก็ต้องดูก่อนขอ
ไม่มี ใช่
ขอยึดก่อน ทุกอย่างเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไม่ต้องสนใจแล้วสนใจว่าเอาตัวเองให้รอดตอนนี้อย่ากับเขาซะ
ไม่ต้องใช้เงินใช้ใช้ใช้เงินไม่เป็นแล้ว
ใช้เงินไม่ได้แล้วอยู่คนที่ใช้เงินได้ก็คือทางรัฐบาลถอนนู่นถอนนี่มาใช้
เพราะเขาไอ้นี่
ค่ายงค่ายาค่านู่นค่านี่ โอเคไหม
โอเคค่ะ
สรุปว่าเข้าใจว่าไงบ้างเนี่ย
เข้าใจว่าเดี๋ยวต้องให้ขึ้นศาลเพื่อจะให้เรื่องทรัพย์สมบัติอะไรอ่ะให้ให้ให้มอบ เหมือน ทรัพย์สมบัติอะไรอย่างเงี้ยให้ให้มาเป็นอ่า
ของหนูคนเดียว
ยกให้ลูกให้โดยเสน่หาให้สามีให้โดยเสน่หา
อ่าประมาณเนี้ยอืม ประมาณเนี้ยลองดูทนายถ้าทนายไม่ไว้ใจก็มาหาพี่เท่านั้นน้องมีสิทธิ์ที่จะหาทนายเอง
ค่ะ ได้
เป็นเพื่อนที่เป็นทนายใครว่าก็ว่ากันไปส่วนพี่ก็ได้ช่วยเท่านี้นะครับผม
ได้ได้ได้
เพราะงานเราจบงานที่ผมตรวจสอบมาจบแล้วนะทุกอย่างจบแล้วนะนี่บอกไว้ก่อนนะ
ได้
เคลียร์ไหม
ค่ะ
งานที่จ้างผมมา อันนี้น้องเขาอยู่ประเทศไทย
ค่ะแต่ว่าอันนี้ ฮะอะไรนะคะ
น้องเขาอยู่ประเทศไทยนะครับผม
ค่ะใช่อยู่ประเทศไทยอยู่กรุงเทพค่ะ อันนี้ทางอีเมลของบริษัท
เขาไม่ตอบเลยครับผม
ที่นั่นเขาไม่ได้ตอบ
ไม่ตอบเลยครับ
เขาไม่ตอบพี่พี่พี่ก็เลยยิง
ไม่ตอบผมต้องโทรไป ผมต้องโทรไปหาหน่วยข้าราชการที่เขาทำงานที่นั่นและคนดูแล เขาไม่เขาไม่ตอบเลยครับ
ค่ะ
แต่ทางเขาดึงหมดแล้วครับไม่ต้องห่วงครับ
อืม
เพราะว่าหน่วยข้าราชการเขาจะรู้ว่าเขาทำงานที่ไหน เขาเป็นคนตรวจสอบว่าอยู่นี่แล้วเขาตรวจสอบว่าเออเงินอยู่ตรงนี้ไงเขาเข้าไปหาเองไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะ
คุณเอาคุณห่วงตัวเองก่อน
เอ้ย ค่ะ
เหมือนที่ผมพูดไป
อันนี้หนูอยากทราบว่า
ครับ
แล้วแล้วบริษัทเขาไม่ได้ ดูเหรอว่ามีครอบครัวหรือว่าเขาไม่สนใจอะไร
บริษัทจะให้สามีคุณไม่ใช่คุณครับ
หมายถึงว่า อ๋อให้ตัวตัวคนทำงาน
ให้ตัวคนทำงานไม่ใช่ภรรยา คุณไม่สิทธิ์ได้ตัวนี้
อืม
เคลียร์ไหม
เขาไม่ได้ขอไอ้นี่ถึงอะค่ะเคลียร์ค่ะ
ลืมไม่ได้เลย ถ้าเขาตายอ่ะอีเป็น
ลืมลืมทุกอย่างไปได้เลย
ถ้าเขาตายเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ประกันมันจ่ายแค่สองปีตอนนี้จ่ายไปแล้วหนึ่งปี เหลือหนึ่งปี
อืม
เพราะฉะนั้นเรามีเวลาอยู่ก็ขึ้นศาลไปให้เรียบร้อย
ปีนึงก็แป๊บเดียว แล้วถ้าเกิดสมมติเขาหายแล้วสมมุติว่าแฟนเขาหาย
มันจะหายหรือเปล่าเนี่ยครึ่งซีกแล้ว
แล้ว เอาไม่หมายถึงว่าเขาดีขึ้นอ่ะ
ถ้าดีขึ้นเขาไม่แต่งงานกันถ้ารักกันจริงเขาแต่งงานกันใหม่
เขาดีขึ้นอ่ะเขา ไม่แล้วเขาจะมาเรียกร้องแบบว่าเอาเรื่องหนูไหม
หนูก็ขึ้นศาลชิงขึ้นศาลแล้วนี่
อ๋อเราขึ้นศาลแล้วเขาไม่ต้องไอเนี่ยเนาะ แต่เราก็ต้องบอกเขาแหละว่า แต่สภาพนี้แล้วจะไม่น่าร้อยเหมือนเดิมหรอกค่ะก็เต็มที่ก็คง
คุณหาทนายที่ประเทศไทย รีบชิ่งขึ้นศาลก่อนขอเป็นคนตัวเอง
ค่ะ กลัวเขาเสียใจนะเนี่ยหนูอะ
คุณจะให้ทำไงผมป้องกันคุณเองหรือว่าป้องกันเขาคุณว่ามาผมทำงานเพื่อคุณผมไม่ได้ทำงานเพื่อเขาคุณต้องเข้าใจ
หนูก็ป้องกันลูกหนูตัวหนูแหละเพราะว่าอย่างนั้นพวกนั้นก็เอาของหนูหมดอะเพราะหนูก็ไม่ทันเขา
เออ ถูกต้อง
แล้วเขาเป็นตำรวจด้วย
ผมไม่สนใจเป็นตำรวจผมไม่สนใจต่างประเทศผมไม่สนใจละเป็นหาเหวผมไม่สนใจละผมสนใจความยุติธรรม เข้าใจไหมครับผม
ค่ะ
ผมสนใจเป็นหาเหวมันจะเป็นตำรวจเป็นอะไรผมไม่สนใจละผมสนใจว่าสิ่งที่คุณทำทำผิดแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้คุณต้องเอาตัวเองให้รอดเอาลูกไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
เคลียร์ไหม
ค่ะเคลียร์ค่ะ ก็เดี๋ยว คุยกับทนายต่อ
คุยกับทนายต่อ
ก็ต้องทำเลย
มันก็ต้องขึ้นศาล
ก็ก็ก็ทำเลยก็หมายถึงว่าต่อไปอ่ะหนูหนูหนู
ต้องต้องทำเลยต้องทำเลย สำหรับพี่ต้องทำเลยไม่รอแล้ว
ใช่ ค่ะ มันดูอันตรายเพราะอันเนี้ยเขาก็พยายามติดต่อหนูทุกวันเหมือนกันนะช่วงเนี้ยหนูก็ดูแปลกๆไปเพราะปกติอะครึ่งเดือนไม่เคยโทรติดต่อหาหนู
อืม
อยู่ดีๆมาบอกว่ามาอังกฤษสิ
ไม่ต้องไปนะอยู่ที่ประเทศไทย
หนูก็เริ่ม หนูก็เริ่มคิดแล้วเพราะว่าเขาเป็นใจหนูคิดอะคือเขาเป็นตำรวจใช่ไหมเขาต้องมีความรู้อะไรรอบเยอะแยะหนูบอกยัง
มันไม่เกี่ยวจะเป็นตำรวจอะเงินไม่เข้าใครออกใคร
ไม่แล้วหัวหมออะพูดง่ายๆ
เข้าใจเข้าใจ
หนูก็เลยคิดว่าเขาหัวหมอเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ป่วยมาเป็นปีทำไมถึงไม่มา อะไรกับมาติดต่อหรืออะไรช่วยเหลือ
ให้ผมวิเคราะห์นะ
นู่น
ให้ผมวิเคราะห์นะที่เขาให้คนไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้คนไปเซ็นเอกสารว่าบ้านทุกสิ่งนี้อย่างต้องให้สามีคืน ผมรู้จักไอ้ฝรั่งดีผมรู้จักคนที่อยู่ทางต่างประเทศดี
อ่า
ว่ามันต้องการแค่เงิน มันไม่ขนาดพ่อแม่ตัวเองมันอยากได้เงินนะนับภาษาอะไรกับพี่ชายของมันเอง
อืมเป็นไปได้เพราะว่าหนูติดต่ออ่าหนูหนูส่งข้อความไปหาพ่อว่าจะไปอังกฤษเขาเขาไม่อ่านข้อความหนูเลยนะเหมือนไม่อยากให้หนูมาหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเหมือนเขาอยู่คนละที่กันนะคะ น้องเนี่ยน้องเนี่ยเขาเหมือนมีปัญหาการเงินนะคะคนเนี้ยที่ที่ว่าแฟนเคยพูดบ่อยๆว่าคนเนี้ย เขา ขายบ้านไปตังก็ไม่ยอมโอนให้เอาตังไปซื้อรถเบนซ์เฉยเลยที่อังกฤษ
ก็ค่อยว่ากันถ้าสามีฟังผมนะถ้าสามีของคุณเสียชีวิตอ่ะค่อยฟ้องศาล
เงินไม่ยอม ค่ะ ค่ะ
เพราะยังไงคุณเป็นภรรยาอยู่แล้ว แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ผมแนะนำว่าให้ขึ้นศาลแล้วหย่าร้างดีที่สุดปลอดภัย เพราะเงินนั้นก็คงใช้ไปแล้วล่ะถ้าคุณไปฟ้องเขาจะฟ้องอะไรกัน โอเค
ค่ะ
นะประมาณนี้ด้วยกันเนาะโอเคไหม
ได้ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะสบายใจขึ้นเยอะค่ะ
เคลียร์นะ ครับ ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะสวัสดี
เอฟ ซี ครับ ทุกอย่างเงินไม่เข้าใครออกใครนะครับต้องขอโทษนะเสียงแหบนิดนึง พูดเยอะเพราะว่าวันวันหนึ่งลูกค้าเต็มหมดเลย นะครับแล้วเราต้องให้ความรู้คนไทยเรื่องนู้นเรื่องนี้เสียงเลยก็แหบๆนิดนึงก็ดื่มชาอยู่ครับเนาะ เดินทางด้วยเดินทางบ่อยด้วยนะครับเดินทางไปประเทศนู้นประเทศนี้ แล้วก็ไม่ได้พักผ่อนด้วยก็กราบขอโทษในเสียงที่แหบๆนี่เหมือนสัญญา สายาสัญญานะไม่ใช่นะครับผมไม่ไปเป้าไม่ใช่อะเสียงแหบ ฮะเพราะว่าแพ้อากาศ <coughs> นะครับแล้วก็ เดินทางบ่อยด้วยเดี๋ยวไปนู่นไปนี่ไม่ค่อยพักผ่อนผมก็ต้องมีเวลาพักผมบ้างนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับก็ ขอเตือนด้วยกัน เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทยเรืออะไรต่างๆก็สามารถปรึกษาหารือก่อนที่จะไปที่นู่นดีนะที่น้องเขามาเจอผมอยู่ ถ้าน้องเขาไม่เจอผมอ่ะเขาคงเรียบร้อยละ ไปหาเขาก็โดนจับเซ็นชื่อแล้ว นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีกรุณาแชร์ผมด้วยครับสวัสดีครับ